ชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ของคุณนั้นอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเดือดร้อน เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณอย่าพยายามรับอาสาใครในการทำงาน เพราะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเอง ช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางคน อาจจะมีความคิดหรือโครงการใหม่ๆ ที่เกิดจากตัวเองและอยากจะทำให้ได้เป้าหรือทำตามอย่างที่ตัวเองต้องการ คุณก็มีโอกาสที่จะทำและประสบความสำเร็จได้ ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจและตั้งมั่นในการที่จะทำในสิ่งที่คุณคิด เชื่อได้ว่าช่วงนี้จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงาน ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับอย่างดียิ่ง แต่ก็ขอให้คุณระมัดระวังในความวุ่นวายยุ่งยาก เพราะคุณอาจจะอารมณ์เสียได้ง่ายในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ ในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษา การรักษาพยาบาลของคนในครอบครัว ก็อาจจะทำให้คุณนั้นอาจจะต้องมีความกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้บ้างก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความเหนื่อยครั้งนี้ก็อาจจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานและได้ผลประโยชน์อย่างที่คุณคาดไม่ถึง ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายในของชาวลัคนาราศีพฤษภ อาจจะเป็นการในลักษณะที่เสียค่าใช้จ่ายไปกับซื้อบ้านหรือรีโนเวทบ้านทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยมากขึ้น ถ้าหากเป็นอย่างนี้แล้วการเสียในเรื่องของทรัพย์สินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของชาวลัคนาราศีพฤษภหากจะต้องเสียก็ถือว่าเป็นการเสียให้กับตัวเอง จะทำให้ที่อยู่อาศัยของตัวเองนั้นมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงและสวยงามมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหรือหาหนทางเกี่ยวในเรื่องของการเงินหรือการหมุนเงินมากพอสมควร แต่ขอให้คุณมีความอดทนและมีความตั้งใจ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ คุณก็จะสามารถฝ่าฟันและผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการเงินในเดือนกันยายนนี้อย่างไม่น่าเป็นห่วงเลย ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้จะมีคนเอาอกเอาใจคุณมากเป็นพิเศษ อาจจะมีคนจากต่างแดนที่เป็นชาวเอเชียด้วยกันมาชื่นชอบในตัวคุณ แต่ตัวคุณนั้นก็จะค่อนข้างที่จะระมัดระวังหรือมีความคิด หรือมีกำแพงเล็กๆกั้นอยู่ในความคิดของคุณทำให้คุณนั้นอาจจะไม่เปิดใจให้กับคนที่เข้ามาในช่วงนี้มากเลยซะทีเดียว อาจจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยในการศึกษาดูใจให้มันมากกว่านี้ ก็อาจจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในการที่จะได้เจอเนื้อคู่อย่างแท้จริง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้คุณและคู่ของคุณนั้นอาจจะมีการตกลงวางแผนหรือมีความคิดที่จะวางแผนในการมีบุตรมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะมีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้มีสมาชิกในครอบครัวมากยิ่งขึ้นก็อาจเป็นไปได้ แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ความคิดเห็นระหว่างคุณกับคู่ครองของคุณนั้น อาจจะมีความเห็นกันคนละทิศคนละทาง และต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองนั้นก็มีเหตุมีผล อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนักในบางเรื่องบางราว แต่ก็พอที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ดังนั้นในช่วงนี้คนที่มีคู่แล้วของชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอให้อย่าตั้งแง่กัน คุยกันอย่างดีๆ คุยกันอย่างมีเหตุมีผล ต่างคนต่างช่วย support กัน การประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่และความสุข ก็จะบังเกิดกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอน